อ่า นี่ครับวันนี้ ได้คิว เปิดน้ำล้างบ่อปลาพร้อมกับเจ้าเคน มันจะลงไปจับปลาไอ้เคน ลงไปเคน ให้เคนลงไปจับปลาให้
ไม่จับเฮ้ย
ให้ ให้เคนจำซนลงไปจับปลา
อย่านะอย่าให้โดนเด็ดขาด
นี่ฮะ
เด็ดนะ
หมูแพงเนี่ย ก็มากินปลาครับนี่ครับนี่ครับบ่อปลาครับ ล้างล้าง วันนี้วันนี้ล้างบ่อปลา
ให้แค่นอนไปกินเหรอ
อืมให้ลงไปให้เคนลงไปจับปลาไง
จับไม่ได้หรอกหนามมันปัดเอามันแหลม
หืม
มันแหลมเฮ้ยคุณโดนน้ำปัดมาก็จะเอาออกเนี่ย เอาออกตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้ย
เออลงไปเลย จับเลย เอาตัวไหน
เอาตัวไหนตัวเอ็แมวนะ
จับเลยตะกร้าจับอ่ะ
ไม่จับ
จับไป
อย่าอย่าอย่ามาหา
อืม เอาเลยจับไป
เฮ้ย อย่าได้แมงมุมมาจากไหนวะ
จับเลยเดินไปจับเลย
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวให้น้ำมันหมดก่อนได้ไหม
นั่นนะ เอาตัวไหนจับไปเลยเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่ๆอ่ะ
อย่านะอย่ากัด
เคนเนี่ยมันมันมันจะกัดเอง
มันก็กัดเองไง คิก
นี่ครับ นี่ครับปลาครับปล่อยน้ำแล้วมากองเอาเยอะหมด
ตายแล้วเหรอ
ดูเคน
เฮ้ย ปลาตัวนี้มันตายว่ะ
นั่น ไม่ตายหรอก
เฮ้ย
ไอ้เคนจะลงไปกินปลาในบ่อ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ตายว่ะ
นี่ครับ
ไม่ตายว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ่มอย่าทิ่ม
เดี๋ยวลื่นนะ ล้มไปปลากัดกระจูมึงเลยอ่ะ
กัดอยู่ไม่เอา เมื่อไหร่น้ำจะหมดน่ะ
กำลังจะหมด
วิธีตัดปลาไหม
นี่ครับปลาในบ่อครับยุคนี้ยุคหมูแพง
วิธีตัด
หันมากินปลาแทนดีกว่าครับ
วิธีตัดปลาไหม
เคนอย่าล้มนะ